คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปรวมหวยซองเลขปักหลักหน่วยบน มีทั้งหมดหกซองด้วยกันค่ะ สำหรับภาพแรกจะเป็นหวยซองเอนเตอร์เทนพาโชค เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่สิบหกกันยายน ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สอง สี่ หกและเก้าค่ะ ผลรางวัลออกหก หก สอง ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลขสองค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข หนึ่ง ห้า เจ็ดและแปดค่ะ ผลรางวัลออกหก หก ห้า ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลขห้าค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเอนเตอร์เทนพาโชค ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สอง สาม หกและเจ็ดค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสอง สาม หกและเจ็ด จะมาให้เห็นในหลักหน่วยบนในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์นาตยา เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่สิบหกกันยายน ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สี่ สอง เจ็ดและแปดค่ะ ผลรางวัลออกหก หก สอง ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลขสองค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข เจ็ด สาม ห้าและหกค่ะ ผลรางวัลออกหก หก ห้า ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลขห้าค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์นาตยา ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สอง สาม หกและเก้าค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสอง สาม หกและเก้า จะมาให้เห็นในหลักหน่วยบนในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองจ่าสมพงษ์ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่สิบหกกันยายน ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สอง สี่ เจ็ดและเก้าค่ะ ผลรางวัลออกหก หก สอง ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลขสองค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สาม ห้า หก และ ศูนย์ ค่ะ ผลรางวัลออก หก หก ห้า ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลข ห้า ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองจ่าสมพงษ์ ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข หนึ่ง สี่ เจ็ด และ แปด ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข หนึ่ง สี่ เจ็ด และ แปด จะมาให้เห็นในหลักหน่วยบนในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเพ็ญศรี เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข ศูนย์ สอง สี่ ห้า และ หก ค่ะ ผลรางวัลออก หก หก สอง ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลข สอง ค่ะ ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข ศูนย์ เก้า สาม สี่ และ ห้า ค่ะ ผลรางวัลออก หก หก ห้า ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลข ห้า ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองเพ็ญศรี ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง และ สี่ ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง และ สี่ จะมาให้เห็นในหลักหน่วยบนในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองคาหุน เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก และ เก้า ค่ะ ผลรางวัลออก หก หก สอง ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลข สอง ค่ะ ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข เก้า ศูนย์ สาม ห้า สี่ และ หก ค่ะ ผลรางวัลออก หก หก ห้า ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลข ห้า ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองคาหุน ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข หก ศูนย์ สี่ ห้า เก้า และ หนึ่ง ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข หก ศูนย์ สี่ ห้า เก้า และ หนึ่ง จะมาให้เห็นในหลักหน่วยบนในงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์หนู เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สอง สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ค่ะ ผลรางวัลออก หก หก สอง ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลข สอง ค่ะ ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก และ เก้า ค่ะ ผลรางวัลออก หก หก ห้า ผ่านค่ะงวดนี้เข้าหลักหน่วยบนที่เลข ห้า ค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ หวยซองอาจารย์หนู ให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด และ ศูนย์ ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด และ ศูนย์ จะมาให้เห็นในหลักหน่วยบนในงวดนี้ไหม ทีนี้เรามาสรุปเลขปักหลักหน่วยบนจากหวยซองทั้งหกซองนี้กันค่ะ โดยทางแอดมินจะนำเลขปักหลักหน่วยบนมาสามซอง นำมาจับเลขชนกันว่าในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้จะได้เลขเด่นสุดหลักหน่วยเป็นเลขอะไร ซองที่หนึ่งให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สอง สาม หก และ เจ็ด ค่ะ ซองที่สองให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข สอง สาม หก และ เก้า ค่ะ ซองที่สามให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข หก ศูนย์ สี่ ห้า เก้า และ หนึ่ง ค่ะ สรุปเลขจากทั้งสามซองจะชนกันที่เลข หก ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหกจะมาที่หลักหน่วยบนในงวดนี้ไหม ภาพต่อมา จะเป็นเลขปักหลักหน่วยบนชุดที่สองค่ะ โดยทางแอดมินจะนำเลขจากหวยซองที่เหลืออีกสามซองมาจับชนกันค่ะ ซองที่หนึ่งให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข หนึ่ง สี่ เจ็ด และ แปด ค่ะ ซองที่สองให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง และ สี่ ค่ะ ซองที่สามให้เลขปักหลักหน่วยบนเป็นเลข หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด และ ศูนย์ ค่ะ สรุปเลขจากทั้งสามซองจะชนกันที่เลข หนึ่ง และ สี่ ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งและสี่จะมาที่หลักหน่วยบนในงวดนี้ไหม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุด มีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ